กลับมาล่าความจริงกันต่อนะคะ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ของรายงานพิเศษ ชุดขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติกับการสวมบัตรประชาชนไทย วันนี้นะคะ ทีมล่าความจริงของเราจะพาไปค้นหาข้าราชการที่อยู่ในตำแหน่งปลัดอำเภอ ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการสวมบัตรถึง แปดสิบเจ็ด ใบ เจ้าตัวนะคะ เขาจะว่ายังไง จะยอมรับหรือว่าจะปฏิเสธ ติดตามจากทีมล่าความจริงคุณชนทิชารอดกันภัยค่ะ
นี่เป็นภาพใบหน้าของนางสาวอาเลมาแสนวูซึ่งเป็นหนึ่งใน แปดสิบเจ็ด รายชื่อที่เจ้าหน้าที่สำนักคดีความมั่นคงกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุ ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ในการสวมบัตรประจำตัวประชาชนเป็นคนไทย นายอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยกับทีมล่าความจริงว่าปกติหากมีการขอบัตรประจำตัวประชาชนเป็นครั้งแรกจะต้องยื่นคำร้องณอำเภอตามภูมิลำเนาของตนเองซึ่งหมายถึงอำเภอท้องถิ่นตามที่ทะเบียนบ้านมีชื่ออยู่ แม้กฎหมายจะเปิดช่องให้ยื่นคำร้องตามอำเภอได้แต่เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด จากการตรวจสอบย้อนหลังระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มีการทุจริตสวมบัตรประจำตัวประชาชนมากถึง แปดสิบเจ็ด ราย โดยทางอำเภอได้แจ้งความดำเนินคดีไปยังสถานีตำรวจภูธรจอมทองแล้ว สี่สิบสี่ คดี โดยแบ่งการตรวจสอบคดีเกี่ยวกับการสวมบัตรประชาชน สี่ กลุ่ม กลุ่มแรกคือคดีการสวมบัตรเปิดบริษัทนำเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตหรือบริษัททานรีทราเวลของนายวีรชัยคำประภัยกุลที่เพิ่งเป็นข่าวครึกโครมเมื่อเร็วๆนี้ที่มาขอทำบัตรประชาชนที่อำเภอจอมทอง กลุ่มที่สองคือการสวมบัตรของนายกิจกรแซ่เฉียนอมินีคนสำคัญของนายวีรชัยเครือข่ายทานรี่เช่นกัน กลุ่มที่สามการสวมบัตร แปดสิบเจ็ด รายชื่อที่เชื่อว่าอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายพันโทยี่เซ และกลุ่มที่สี่คือรูปแบบใหม่ๆของการสวมบัตรประจำตัวประชาชน
สำหรับในกลุ่มของ แปดสิบเจ็ด รายส่วนใหญ่ก็ในลักษณะที่มีภูมิลำเนาที่อื่นนะคะแต่ว่ามาทำบัตรครั้งแรกที่อำเภอจอมทองนะคะซึ่งคาดว่านะคะน่าจะมี ลูกจ้างหรือว่า บุคคลในสำนักทะเบียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะ มาทำบัตรที่อำเภอจอมทอง
เมื่อทีมล่าความจริงได้ตรวจสอบเอกสารการยื่นขอทำบัตรประจำตัวประชาชนอย่างละเอียด พบว่ามีชื่ออดีตปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนอำเภอจอมทองคนหนึ่งเป็นผู้ออกบัตรให้แทบทุกใบที่มีการสวมบัตรโดยผิดกฎหมาย หลังจากที่ทีมล่าความจริงพบข้อมูลนะคะว่าอดีตปลัดอำเภอสำนักทะเบียนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นั้นถูกย้ายไปที่อำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือทีมล่าความจริงของเรานะคะก็จะได้ลงพื้นที่ไปติดตามหาข้อมูลข้อเท็จจริงว่าเธอนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนค่ะ ทีมล่าความจริงได้ติดตามหาตัวอดีตปลัดอำเภอจอมทองซึ่งถูกย้ายไปแล้วหลังพบหลักฐานลายเซ็นในการออกเอกสารการออกบัตรประจำตัวประชาชนให้กับขบวนการสวมบัตร กระทั่งพบอดีตปลัดรายนี้ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ อดีตปลัดจอมทองให้ข้อมูลกับทีมล่าความจริงว่าช่วงที่พบการสวมบัตรอยู่ในราวเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มต้องเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบ่อยครั้ง เธอจึงไว้ใจให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงานดำเนินการออกบัตรประชาชนแทนโดยทิ้งบัตรประจำตัวประชาชนของเธอไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าระบบคอมพิวเตอร์ได้ ส่วนขั้นตอนการเซ็นชื่อรับรองการขอมีบัตรประจำตัวประชาชน เจ้าหน้าที่คนเดียวกันนี้ก็เป็นผู้นำเอกสารมาเซ็นครั้งละหลายร้อยใบจึงทำให้เธอละเลยในการตรวจสอบแต่เธอยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการสวมบัตรประจำตัวประชาชนของขบวนการนี้ นาวินแก้วสุวรรณถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาวยี่สิบหกรายงาน
นี่แหละค่ะภาพสะท้อนของการทุจริตคอร์รัปชันในวงการราชการในบ้านเราเอาจริงๆนะคะถ้าข้าราชการไม่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยคนธรรมดาก็ทำไม่ได้นะแบบนี้
ค่ะ เพราะว่าดูจากหลายเคสแล้วเนี่ยข้าราชการเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวดำเนินเรื่องสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้เกิดขบวนการแบบนี้
ใช่เพราะว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายด้วยค่ะ
ค่ะ